สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับนะมาอัปเดตเสมากันหน่อยครับพี่ชายนะครับนะวันนี้มีมาให้พี่ๆนะครับ 21 รายการนะครับ ลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะ หากชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมไปพร้อมกันครับพี่ชายนะครับ กับเสมาเสือคาบดาบนะครับหลวงปู่อิ่มนะครับนะรุ่นนี้เป็นหนึ่งรุ่นนะครับนะที่ได้รับความนิยมและสวยมากนะฮะวันนี้ครับเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับน้ำเดี๋ยวรับชมรายการแรกกันเลยพี่รายการที่หนึ่งฮะ รายการที่หนึ่งครับมาเป็นเนื้อสามกษัตริย์พี่นี่นะฮะเนื้อสามกษัตริย์ครับองค์แรกนะพี่นะสวยๆกันเลยครับ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องเบาๆฮะ300 บาทครับ รายการที่หนึ่งฮะ ต่อมาครับรายการที่สองครับรายการที่สองมาเป็นสี่กษัตริย์นะครับสี่กษัตริย์องค์นี้นะครับเลข code number หมายเลข3ฮะนี่ฮะสี่กษัตริย์นะพี่สี่กษัตริย์ลายเสือเนี่ย รายการนี้ก็300 บาทนะครับนะเลือกกันได้เลยพี่ชายนะครับ เลือกกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการนี้สี่กษัตริย์แบ็คพ่นทรายพื้นทององค์เงินจีวรหน้าครับเลข code number หมายเลข40นะฮะเลข code number หมายเลข40ครับรายการนี้ก็300 บาทครับพี่ชายนะฮะ300 บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการที่2กษัตริย์นะฮะพ่นทรายพื้นเงินองค์ทองนะฮะจะสร้าง40เหรียญครับเลข code number หมายเลข38ครับรายการนี้ก็300 บาทนะครับแต่องค์นี้เป็น2กษัตริย์นะครับพี่ชายนะครับลองเลือกเลย ผมให้ราคาเท่ากันเลยพี่ชายนะครับไม่มีจับคู่นะ ไม่มีจับคู่นะพี่นะราคาจองก็279 บาทแล้วพี่นะครับรุ่นนี้นะครับมาแรงเหมือนกันพี่นะราคาแรงเหมือนกันนะครับนะรุ่นนี้ ต่อมาครับรายการที่5ครับรายการที่5เป็นไม้แกะ2ฝั่งพี่นะไม้แกะ2ฝั่งพี่นะดูเลยครับสวยๆครับรายการนี้เป็นเสือคาบดาบครับนะเป็นเสือคาบดาบเป็นไม้มงคลแกะสลักหัวเสือคาบดาบประกบ2หน้าแช่น้ำมันว่าน108ครับนี่ครับรายการนี้แบ่งปันที่400นะพี่นะแบ่งปันที่400นะครับเลี่ยมกันน้ำสวยๆเลยนะครับรายการที่5ครับ รายการที่6ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งไทเทเลข code number หมายเลข21หน้ากากทองแดงผิวลุ้งฮะรายการนี้250 บาทพร้อมจะส่งครับรายการที่6ครับต่อมารายการที่7เนื้อทองเหลืองซาตินหน้ากากสองกษัตริย์เลข code number หมายเลข17ครับรายการนี้เลข code number 17รายการนี้เนื้อทองเหลืองซาตินหน้ากากสองกษัตริย์รายการนี้แบ่งปันที่250 บาทครับรายการที่7ครับ รายการที่8นะครับมาเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์ผิวลุงลงยาไล่สีฮะนี่ฮะลงยาไล่สีรายการนี้ผมแบ่งปันให้พี่ที่280ครับรายการนี้เนื้ออัลปาก้านะครับขอ280 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่9ครับรายการนี้เป็นรายการที่9เนื้อทองเหลืองซาตินลงยาสายลุงหน้ากากทองแดงผิวลุงนะฮะเสือคาบดาบเต็มระบบเรืองแสงฮะ เนี่ยเลขค้นเบอร์มัน26รวมกันได้8เลขรวยพี่รายการนี้เอาไป250 บาทครับพี่ชายรายการที่9ฮะต่อมาครับรายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาฟ้าไล่สีฮะหน้ากากชุบทองลงยาเสือ masterpiece ครับนี่ฮะลงยา masterpiece นะพี่นะเดี๋ยวพี่ๆไปลุ้นเลขเอานะรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะองค์นี้ที่250 บาทครับพี่ชายรายการที่10ครับ ต่อมาครับรายการที่11นะครับ12 13 14นี่ครับจะเป็นชุบทองนะฮะเป็นชุบทองนะครับแยกโอ้โหสวยมาก นะฮะสวยมากชุดนี้นะครับรุ่นนี้นะครับนะผมแจ้งคร่าวๆก่อนนะรุ่นนี้ราคาจองอยู่270กว่าบาทนะครับนะแค่จองก็270 บาทเลยนะโอ้วันนี้นะครับนะผมเปิดกะไหล่ทองให้องค์ละ280 บาท ผมให้ยกคู่คู่ละ500แต่ถ้าพี่รับหมด4องค์ผมยอมขาดทุนให้ยอมขาดทุนถามว่าขาดไหมก็เอาจริงๆก็ขาดนะครับแต่คือถั่วเอาก็พอได้นะพอได้แบบขายหมดก็พอได้กำไรครับผมให้ยกชุดนี้4องค์ผมให้800เฉพาะชุดนี้นะครับใครไวใครได้พี่นะครับใครไวใครได้ชุดนี้ผมให้800องค์ละ280 บาทนะแยกองค์คู่ละ500นะครับองค์นี้นี่ฮะ นี่ฮะองค์นี้องค์ที่11นะครับ องค์ที่12ครับประมาณนี้นี่ครับนะลงยาอยู่ประมาณนี้พี่นะน้องไม่ได้แกะนะครับอยากให้ซีลเดิมๆนะฮะ ต่อมารายการที่13อุ้ยองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยองค์นี้เห็นเลขโค้ดนะฮะนี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข10ครับองค์นี้นะฮะองค์ที่13นะครับ ต่อมาองค์ที่14ครับนี่เลขโค้ดเบอร์มัน20 28นะครับนี่ฮะ องค์รายการที่14นะครับนี่ฮะลองดูพี่สวยๆเลยนะรายการกะไหลทองนี่ครับ ต่อมาครับรายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งหน้ากากอัปปาก้าซาตินลงยาเสือ masterpiece นะ นี่ฮะรายการนี้250 บาทนะครับคุยเต็มระบบเลยพี่นะฮะพี่เห็นประกายไหมคุยเต็มระบบพี่250 บาทนะครับต่อมารายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟจีวรส้มฝังพลอยนพเก้านี่ฝังพลอยรอบนพเก้าพี่องค์นี้มีองค์เดียวครับขอ300 บาท องค์นี้มีองค์เดียวพี่300 บาทนะครับใครชอบงานคลาสสิกใครชอบงานฝังพลอยครับต้องจัดองค์นี้พี่300 บาทพอพี่งานคลาสสิกสวยๆฝังพลอยนพเก้าครับนะความหมายดีๆพี่ชายนะครับต่อมาเป็นรายการ paint หมดเลยผมไม่ได้แกะเลยนะรายการ paint ผมไม่ได้แกะเลยนะครับนะสำหรับรายการที่15 16ที่17 18 19 20 21นะครับผมไม่ได้แกะเลยนะพี่นะนี่ฮะ อยากให้พี่ลุ้นเลขเองนะครับมีประมาณนี้พี่ชายนะครับนะองค์ละ350 บาทมีประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ รายการที่7นะครับเป็นเนื้อมหาลุงมหาชนวนผิวลุงลงยาส้มหน้ากาก paint พี่นี่ลงยา masterpiece เสือคาบดาบด้วยองค์นี้นะเอาไปพี่ชายองค์นี้ผมให้ที่350 บาทนะครับรายการที่17นะครับ รายการที่ 18 ก็เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินหน้ากากเพ้นท์เสมือนจริงนะครับ องค์นี้แบ่งปันที่ 300 องค์นี้ผมให้ 300 บาทเท่าทุนเลยนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ รายการนี้อัลปาก้าซาตินหน้ากากเพ้นท์นะ เป็นองค์เพ้นท์หมดเลยนะครับ ต่อมาครับรายการนี้ก็ 300 บาทนะครับ เป็นอาบเงินพ่นทรายหน้ากากเพ้นท์นะครับนะอาบเงินพ่นทรายหน้ากากเพ้นท์นะครับ รายการนี้นะครับ รายการที่ 19 นะครับ ต่อมารายการที่ 20 เป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเพ้นท์เหมือนกันฮะเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเพ้นท์นะครับ องค์นี้นะครับนะเป็นรุ่นเลขเอาเองนะพี่นะนี่ซีลเดิมเลยนะฮะซีลเดิมเลยนะครับนะเอาไปพี่ชายนะครับ รายการนี้ 300 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการ 21 นะครับ รายการนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองซาติน หน้ากากเพ้นท์เสมือนจริงครับนะรายการนี้ก็เอาไปครับพี่ชายนะครับ แบ่งปันให้ที่ 300 บาท แบ่งปันให้ที่ 300 บาทครับพี่ชายนะครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายรายการ 21 นะครับ ต่อมาครับมาเป็นรายการที่ 22 นะฮะ ต่อมาครับเป็นงานเลี่ยมกรอบนะฮะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 5 องค์สุดท้ายแล้วนะครับ รายการที่ 21 นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อ super black นะครับเป็นเนื้อ super black ลงยาเสือเลข code number หมายเลข35 ลงยาเรืองแสงนะครับเนื้อ super black พ่นทรายลงยาส้มลงยาเรืองแสงครับ นี่ฮะรายการ 22 นะครับเลข code number 35 นะครับแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ 400 บาทนะครับ400 บาทครับพี่ชายรายการที่ 22 นะครับ รายการที่ 23 ครับ รายการ 23 เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาแดงครับพี่หน้ากากเพ้นท์เสมือนจริงลงยามาสเตอร์พีซนะเลข code number หมายเลข1เลขแม่ทัพครับองค์นี้แบ่งปันพี่ๆที่ 500 บาทนะครับองค์นี้แบ่งปันพี่ๆที่ 500 บาทนะครับเลข code number หมายเลขแม่ทัพครับรายการที่ 23 นะครับนี่เลขแม่ทัพนะครับนะ ต่อมารายการที่ 24 ครับ นี่ฮะรายการ 24 ครับพี่ชายรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งฝังพลอยนพเกล้าฝังพลอยดอกไม้นพเกล้านะครับเลข code number หมายเลข3ครับรายการนี้เลข code number หมายเลข3นะครับรายการนี้แบ่งปันที่ 400 บาทนะครับรายการนี้น้องแบ่งปันที่ 400 บาทครับพี่ชายรายการที่ 24 นะครับ ต่อมารายการที่ 25 ครับรายการ 25 รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองลงยาแดงหน้ากากเพ้นท์เสมือนจริง เลข code number หมายเลข 31 ครับนี่ฮะเลี่ยมกรอบทองสูตรยกซุ้มหัวเสือครับรายการนี้ขอ 450 บาทนะครับรายการที่ 25 นะครับขอ 450 บาทนะครับรายการ 25 พี่องค์เสมือนจริงนะครับ ต่อมารายการที่ 26 ครับรายการสุดท้ายครับรายการ 26 รายการสุดท้ายครับรายการนี้เป็นเนื้อกะไหลทองลงยาไล่สี เลข code number หมายเลข 15 เลข code number หมายเลข 15 พี่ลงยาด้านหลังสวยๆเลยพี่ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับแบ่งปันที่ 450 บาทนะครับแบ่งปันที่ 450 บาทครับพี่ชายรายการที่ 26 ฮะ วันนี้ก็มีมา 26 รายการนะครับ ลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะ หากชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณนะ พี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ